โอ้ถ้าฝนตกบ่ตกซ้ำพี่น้องเลย สวัสดีกับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเลยพี่น้อง เถียงนาเฮาเลยพี่น้องบรรยากาศก็ ฮ้อนเอาพี่น้อง วันที่ยี่สิบหกนะมั้ง รอฝน รอฝนตกซะเข้าบ้านเฮานะ โซนนี้กำลังขึ้นดี ไถนา เอารถเอารถไถน้อยไถ เครื่องน้อยเก้าสิบพี่น้องมาที่เก้าสิบ ไถห้าไร่ นี่นะไถห้าไร่ผู้เดียวเลยพี่น้องนะ ห้าไร่ ห้าไร่สามงานนะเนาะ ถ้าจ้างก็ ห้าไร่ก็ ถึงไทยถึงปั้นก็ หกร้อยพี่น้องเลย อยู่บ้าน ไถแล้วก็มาปั้น รวมกัน ไร่ละหกร้อย ห้าไร่ก็ ห้าสามสิบห้าสามพันพี่น้อง ห้าไร่ก็สามพันนะพี่น้อง แต่ว่าเรา ใช้ รถไถน้อยเดินตาม ใช้รถไถน้อยเดินตาม เราก็สิมีเสียค่าบำรุงแค่รถ แต่ละปีเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้างก๊อกล้างกล่อง แล้วก็ซื้อน้ำมันใส่รถซื่อๆพี่น้อง ห้าไร่เนี่ยก็ เติมน้ำมัน แปดร้อยพี่น้อง แปดร้อยวันนี้พี่น้อง รถไถน้อยก็ได้บอกว่าบ่บ่บ่ คือกันนี่พี่น้อง ไถเองเนี่ยแปดร้อยพี่น้องเลย ราคาไทย รถเยอะก็ สามพันพี่น้องเลย รถน้อยเนี่ยแปดร้อยพี่น้องเลย เอา ใส่ แหงค่าเอาพี่น้องใส่แหง รถไถน้อยคอยยางเอาพี่น้อง คอยยางไถลิ้นมือละนิดละน้อยเอาพี่น้อง กะแล้วค่อยกันพี่น้องเลย ฟังนะเขาก็ใส่รถไถน้อยกันพี่น้องเห็นบ่ รถไถน้อยกันพี่น้อง ไถกัน คอยไถเอาแต่ยามมื้อแลงกันแล้วกันพี่น้อง ซ้ำห้าไร่เนี่ย คอยไถทีละนิดทีละน้อยไป ข้าวเดียวพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็มันก็มีฝนมานำเนาะพี่น้องเนาะ มีฝนเมื่อใดก็คือเมื่อ ไถได้เร็วได้งาน เมื่อใดมันแดดหลายเขาก็ไถแต่ยามมื้อแลงเอาพี่น้อง ไถแต่ยามมื้อแลงเอา คนคู่มือนี่ก็สำบายแน่ก็จ้างรถพี่น้อง ส่วนมากก็สิจ้างรถ สิจ้างรถเอาพี่น้องเอ้ย จ้างรถจ้างหยังเอา ส่วนน้อยสิใช้รถยางเอาพี่น้อง ส่วนน้อยสิใช้รถไถน้อยยางเอาพี่น้องคู่มือนะ เพราะว่า มันมีรถเยอะเข้ามาได้พี่น้อง เพิ่นก็อยากสำบายอยากสำบอกสำบายเนี่ย ก็ต้นทุนมันก็ แพงสูงขึ้นพี่น้องเอ้ยสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้น ตะกี้ก็ ไร่ละห้าร้อยเนาะพี่น้องปั้นตะกี้ บาทตกมาเป็นเนี่ยหกร้อยพี่น้องขึ้นอีก ร้อยหนึ่งพี่น้อง ขึ้นอีกร้อยหนึ่ง อยู่นาก็ใช้รถมาสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ยางมาสี่ปีแล้ว เพราะว่า เขาขายรถเฮานะพี่น้อง นี่ก็ใช้รถส้มเหมือนกันแหละพี่น้อง นี่ก็ใช้รถส้มเหมือนกัน สามพันสี่พันกันนะไม่สองพันสามพันสี่พันกันค่าไทยก็ได้พี่น้อง บ้านนี้เขามีรถเขาเราซื้อรถไถน้อยมือสองเขามาใช้งานลองเบิ้งพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องได้เก็บงานสวง น้ำไหลพี่น้องน้ำบานมันไหล มันต้องมีไว้นะพี่น้องรถไถน้อยนะเอาไว้เก็บ เก็บแบบ ซ้ำที่บ้องเดือน้ำท่วมนะพี่น้อง เก็บ เอาไว้ไถดัมเมอร์นะพี่น้อง มาบอก ซ้ำนี่เลยพี่น้องราคา ค่าปั้นค่าไถก็ได้ มีสอง เลือกเอาเอาใส่แหงหรือว่าใส่รถพี่น้องเลย ต้นทุนเขาก็เบาลงมาเนี่ย กำไร เขาก็เพิ่มขึ้นเวลาเขาขายเข้านะพี่น้องกำไรเขาก็เพิ่มขึ้น กำไรเขาก็ได้หลายขึ้นนะพี่น้องถ้าเขาเอาเฮงเอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม